อย่าอยากให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้น แต่จงอยากใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น ชีวิตจะง่ายขึ้นถ้าเรารู้จักเช็คตัวเองเป็นค่ะ คลิปนี้นะคะท่านได้โปรดลงมาสอนเรื่องวิธีการเช็คตัวเอง เพราะคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ค่อยมีเวลามาเช็คตัวเอง อยากได้อะไรก็ไปวิงวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะการขอคือทางลัด เพราะทุกคนมีแต่ความอยากให้มันง่าย แต่นี่คือคำสอนให้เช็คตัวเองเพื่อให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น ยังไงไปฟังดูเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องธรรมเทพ channel ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคำสอนดีๆที่คุณหาที่ไหนไม่ได้
จริงๆแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรารู้ว่าอ๋อปัญหาฉันคืออะไรทำไมฉันไม่ทำมันเพราะอะไร มันก็จบที่เราง่ายไม่ต้องไปอะไรเลย แต่บางคนไม่รู้ ทำไมโอ้โรงพยาบาลเต็มเลยคนเยอะแยะมากมาย รู้ได้อย่างเดียวฉันต้องไปหาหมอหมอจะช่วยฉันทุกอย่างได้หมอจะจัดยาให้ฉันหาย sorry แต่บางคนที่ไม่เข้าอ่ะเพราะฉันไม่ต้องการหาหมอ ฉันรู้ว่าฉันเป็นอะไรฉันก็แค่ออกกำลังกายกินอาหาร ให้มันสวยยอดถูก กับร่างกาย อะซุยอยู่ปะเนี่ย ส่วนใหญ่ทำไมคนหาหมอเยอะใช่ไหม เพราะตัวเองไม่หาตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรไม่วิเคราะห์รู้อย่างเดียวจะหาหมอจะกินยาแค่นั้น ไปหาหมอนั่งไม่กี่นาทีหมอให้ยามากลับไปกินยาจบแล้ว บางคนก็ยังมาซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่หาย มันไม่ได้เกิดจาก หมอหรือยามันเกิดจากตัวเอง ถ้าวันนี้ในโลกนี้มีคนมาบอกหลายๆคนเนี่ยที่ไปหาหมอออกมาให้ข้อมูลว่าเฮ้ยคุณต้องรักษาดูแลตัวเองอย่างนี้ โรงพยาบาลจะไม่มีคนเยอะอะ แต่ทุกวันนี้คนไม่คิดไม่วิเคราะห์ตัวเองไม่ไม่อะไรเลย ง่าย บัตรถูกโรงพยาบาลถูกมีบัตรเนี่ยก็จะเข้าโรงพยาบาลอย่างเดียว หาคนแก้ปัญหาให้ฉัน
ก็เหมือนนักเรียนที่หาครูแบบนี้
แต่ตัวเองไม่เคยคิดว่าเฮ้ยเพราะอะไรแล้วทำไมฉันทำเต็มที่ฉันลงมือทำมันจริงๆนะยัง ไม่คิดเหมือนคนป่วยไม่รู้ว่าตัวเองยังไงจะต้องยังไงทำไมฉันไม่กระปี้กระก็แค่ออกมาดูวิเคราะห์ตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องทำไง แต่คนส่วนใหญ่ไม่คิดอะไร ทำไมหลายๆคนโดนหลอกโดนหลอกเงินเยอะๆเอาเงินไปให้ได้ยังไงโดนหลอกได้ไง เพราะคิดแค่ ฉันมีเงินฉันทำยังไงก็ได้ ให้เงินมันมาหาฉันแบบง่ายๆฉันไม่อยากทำอ่ะ ก็เลยหลอกไงหลอกง่ายไม่ใช่เกิดจากความโลภเกิดจากว่าเขาไม่อยากทำอะไรแค่อยากเอาเงินไปแล้วฉันได้ ให้มันได้เงินมาง่ายๆอ่ะ เข้าใจยัง
อืม
ถามว่าทุกคน สุ่มอะไรจังถ้าวิเคราะห์เป็นวิเคราะห์อ๋อเงินมันไปทางนี้มันมายัง ก็จะไม่โดนหลอกถูกไหมแต่คนเราจะส่วนใหญ่จะ ไม่อยากหลุดจากความที่ว่าความสบายของตัวเองอ่ะ อยากสบายไงเอาเงินไปเดี๋ยวเอาเงินมาต่อเอาแค่แค่แค่นี้พอแล้ว มันเลยโดนหลอกโดนหลอกอ่ะ ฉันไม่อยากทำอะไรอ่ะสอน บางคนไม่ได้โลภ แต่แค่กูไม่อยากทำอ่ะ กูมีตังค์แล้วมันต้องทำอ่ะสวย ก็นี่ไง ก็เลยโดนเนี่ยส นี้นึงสงเลยทำไมทุกคนไปขอไปขอที่ศักดิ์สิทธิ์เขาว่าดีกูก็ไปอันนี้ก็เหมือนกันเขาว่าดีเอาเงินไปให้แล้วก็ได้เงินกลับมากูก็ว่าดีเขาก็ไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้คราวนี้ทั้งนั้นตรงนั้นขอได้ได้ได้กูก็ไปเพราะเป็นทางลัดไม่ต้องทำขอเดี๋ยวก็ได้สู้อยู่ที่ กูไม่จำไปขอเขาได้เขาได้ครับเชื่อว่าแต่หลายคนให้ไปเรียนคุณมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยสุดยอด
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ต้องเรียนอีกกี่ปีไม่ต้องเรียนอีกกี่คนนะสุริยมรยสุริยที่ นี่ถ้าเป็นขนมปังใช่ไหมเขาจะแปะแปะแปะให้กินทุกวันเลยสุริยมรย